สวัสดีครับ เข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ T-Talk Special นะครับ ในวันนี้เราจะนำเอา Tips and Tricks นะครับของ Jeff Bezos CEO ของ Amazon นะครับ Amazon ถ้าจะว่าไปเนี่ยเป็นร้านค้าที่ร้อยละ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์ของลูกค้าถ้ามาใช้ออนไลน์บริการออนไลน์แล้วเนี่ยไม่ปันใจ เพราะว่า Jeff Bezos เนี่ยมีวิธีที่จะทำให้เขา happy ครับ แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันเป็น user friendly Jeff Bezos ให้หลักการง่ายๆ 5 เรื่อง 5 หลักการด้วยกัน ฟังดูแล้วบางหลักการก็เราแทบจะนึกไม่ถึงเหมือนกันนะครับ แต่ตรงนี้แหละที่ทำให้ Jeff Bezos ผงาดมาเป็น CEO แล้วก็เป็นคนที่รวยที่สุดในโลกนะจากการจัดอันดับของนิตยสาร Forbes นะครับ 5 ข้อว่ากันเลยนะครับ ข้อที่ 1 ครับ อย่าฟังเพียงแค่เสียงของลูกค้า อย่าเพียงแค่ฟัง ต้องเข้าใจด้วยนะครับเขาบอกว่าเวลาเข้าไปเนี่ยต้องไม่ใช่แค่ listen นะ ต้อง understand ด้วย เหมือนกับเรานั่งอยู่ใน call center ฟังเสียงบ่นลูกค้า ฟังลูกค้าบ่นนู่นบ่นนี่ แล้วลองมาคิดดูซิว่า เฮ้ย เราจะปรับอะไรอย่างไรนะครับ อันนี้เป็นขั้นตอนแรกเลย ไม่ใช่เพียงแค่ฟังแค่นั้น ต้องเข้าใจด้วยนะครับ หลักการที่ 2 ครับ เขาบอกว่าต้องโฟกัสที่ความต้องการของลูกค้า แล้วก็ส่งมอบสินค้าหรือบริการให้ตรงกับความต้องการของลูกค้านั้นๆนะครับ อย่าไปมองตัวสินค้าก่อน อย่าไปมองคู่แข่งก่อน แต่โฟกัสที่ customer needs แล้วก็นำเอาสินค้าบริการ serve needs ของลูกค้านะครับ ในหลักการที่ 3 ตอนแรกผมอ่านก็งงเหมือนกันนะครับ หลักการนี้เขาบอกว่า the empty chair สำคัญที่สุด เอ๊ะ เราก็งงมันหมายถึงอะไรเก้าอี้ว่าง หรือว่าลูกค้ามาไม่เต็มเหมือนกับเราดูหนังนะฮะ ไม่ได้เต็มทุกรอบ เอ๊ะ เป็นแบบนั้นหรือเปล่า แต่ถ้าจะว่ากันจริงๆแล้วเนี่ย ในเรื่องนี้ Jeff Bezos หมายความว่าอย่างนี้ เวลาการประชุมกรรมการบริษัท เวลาประชุมทีมงานทั้งหลายเนี่ย Jeff Bezos จะเตรียมเก้าอี้ว่างไว้ให้นะแล้วบอกไว้เลยนะครับว่าเก้าอี้ว่างตัวนี้คือลูกค้าของเรา เพราะฉะนั้นเวลาประชุม เวลาจะคิดอะไรนะครับ เวลาจะหาโปรโมชั่น คิดถึง product ใหม่ๆ บริการใหม่ๆ ให้มองไปที่เก้าอี้ว่างตัวนั้น ซึ่งลูกค้านั่งอยู่ หลักการนี้เป็นหลักการที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ ลองนำไปใช้ดูก็ได้นะครับ มีเก้าอี้ว่างสัก2เก้าอี้ <laughs> แล้วก็บอกกับทีมบริหารทุกคนบอกว่าที่ว่าง2เก้าอี้เนี่ยคือลูกค้า หรือถ้าจะให้สนุกไปกว่านั้น เอารูปมาวางไว้เลยครับ เอารูปลูกค้ามาวางตั้งเป็น standee หลักการนี้เรียกว่า empty chair เป็นเก้าอี้ที่สำคัญที่สุดนะครับ หลักการที่ 4 ครับ Jeff Bezos บอกว่าต้องให้เกียรติกับลูกค้า ให้เกียรตินี่เขาใช้คำว่า respect Jeff Bezos บอกว่าถ้าทำให้ลูกค้าไม่สบายใจเนี่ยเขาไปบ่นกับเพื่อนอีก 6 คน คือเจอหน้ากันจังๆเนี่ยไปบ่น 6 คน แต่ถ้าเป็นโลกของ Cyberspace โลกของโซเชียลมีเดียเนี่ยเราจะไปบ่นกับเพื่อนๆ แล้วมันจะกระจาย many to many จาก 1 เป็น 6,000 แล้วลองดูซิว่า 6,000 จะขยายไปอีกเท่าไหร่ เป็นหมื่นๆ เป็นแสนๆ นะครับ Jeff Bezos ให้ความสำคัญมากว่าต้อง respect ลูกค้าเป็นอย่างดีนะครับ และหลักการสุดท้ายครับ หัดที่จะให้ขออภัย เมื่อมีปัญหาต้องขอโทษ อันนี้เป็นหลักการที่สำคัญไม่งั้นเนี่ยเรื่องมันจะลุกลามใหญ่โตไปจนถึงภาวะวิกฤตเลย บางครั้งเนี่ยแค่คำว่าขอโทษคำเดียวเนี่ยสยบทุกอย่างเลยนะครับ เพราะฉะนั้นขออภัยไว้ก่อน 5 หลักด้วยกันนะครับ Jeff Bezos อ่ะเรียบเรียงนะครับ อันที่1นะฮะสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันที่ 1 อย่าเพียงแค่ฟังเสียงลูกค้าต้องเข้าใจด้วยนะครับ หลักการที่ 2 ต้องโฟกัสที่ความต้องการของลูกค้า แล้วนำเอาสินค้าบริการไปตอบสนองต่อความต้องการของลูกค้านั้นๆนะครับ ข้อที่ 3 ครับ เก้าอี้ว่างสำคัญที่สุดนะครับ ข้อที่ 4 ต้องให้เกียรติลูกค้า respect นะครับ แล้วก็ข้อที่ 5 อย่ากลัวที่จะขอโทษนะครับ หลักการง่ายๆครับ จาก T-Talk Special และผมอาจารย์โต้งธีรพัฒน์ไว้มาพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ